เอ้า อ่ะ no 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 อืม สวยจังเลย ตุ๊กตาใครเอ่ย ตุ๊กตาใครคะ ตุ๊กตาน้องไอรินเหรอคะ โอ้รักมากเลย ใครเอาให้คะ ตัวนี้ใครให้มาคะ อา อาให้มาค่ะ มากหลายตุ๊กตานี่ ใครให้มา อาให้มาเหรอ ใช่ไหม อา เรียกอาสิ อา อาให้มา สวยไหมคะ ชอบไหม น้องไอรินชอบไหม น้องไอรินชอบไหมคะ อืม ชอบไหมเอ่ย น้องไอรินชอบไหม อืมจะชอบว่าชอบเบิ่งเอารถ ดิ อืมอืมอืม ไหนไหนมีกี่ตัว ตุ๊กตาน้องไอรินมีกี่ตัวคะ น้องไอรินมีตุ๊กตากี่ตัวคะ เอาออกมาโชว์หน่อยค่ะ เอาออกมาโชว์ให้หน่อยค่ะ มาโชว์พี่น้องให้ดูหน่อยค่ะ ตุ๊กตามีกี่ตัวคะ ตุ๊กตาน้องไอรินมีกี่ตัวคะ อืมอืมอืม อืมอืม โอ้ย ชอบมากเลย ตุ๊กตาเนี่ย เอาขากางเกงคืออันขึ้นข้างนึงนั่ง <laughs> อืม ชอบมากเลยล่ะลูกล่ะ มา มา มาอะไร <laughs> ไม่ใช่ลูก ไม่ใช่ม้า ไม่ใช่ม้าค่ะ อย่าดึงขึ้นสิลูก อย่าดึงขึ้น อย่าดึง อายเขา อายเขา อายเขาน่ะเห็นไหม โชว์พุงทำไมล่ะ หุ่นน่ะ หุ่นน่ะแหงโซ อ๋ออ๋ออ๋อเอาลงเอาลง อายเขา อายเขา อืม ฮะ เรียกอะไรเรียกใหม่สิ แม่ไม่เข้าใจ เรียกใหม่เร็ว พ่อ โห แม่ อ่ะ สวัสดีพี่น้องก่อนเร็วค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ จุ๊บจุ๊บ จุ๊บจุ๊บเออสวัสดีค่ะ บ๊ายบายด้วย บ๊ายบาย เออ เก่งมากค่ะ